สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard ค่ะ หัวข้อในวันนี้ที่หนึ่งจะทำก็คือ สิ่งที่คุณควรทำต่อจากนี้ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าไพ่เนี่ยอยากจะมีคำแนะนำอะไร ไพ่อยากจะบอกว่าช่วงนี้เรามีเหตุการณ์อะไรเข้ามานะ แล้วเราควรจะทำอะไรเพื่อให้ เราจัดการกับสิ่งที่เข้ามาให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ก็เหมือนเดิมนะคะ มีให้เลือกหมดสามกองค่ะ กองที่หนึ่งก็คืออันนี้นะคะ เป็นกองของพี่เลนโงคุค่ะ เห็นไหมเอ่ย ต่อมาคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็คือกองของน้องอิโนสุเกะค่ะ ชู ต่อมาคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็คือกองของน้องคานาโอะค่ะ ปิ้งปิ้ง โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวหนึ่งให้เวลาทำสมาธิในการเลือกไพ่สักครู่หนึ่ง อาจจะเลือกจากตัวเลือกที่หนึ่งวางไว้ตัวการ์ตูนที่อะค่ะ หรือไม่ก็กองไพ่ก็ได้นะคะ ลองดูว่ามีกองไหน หรือว่าตัวการ์ตูนไหนที่มันดึงดูดสายตาเรามากที่สุด โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกัน ส่วนใครที่ยังเลือกไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวหนึ่งให้ อ่า ไม่ใช่สิ ลองพอสคลิปอะค่ะ แล้วเดี๋ยวหนึ่งอะจะทำ timestamp ให้นะ ตรงใต้แสดงความคิดเห็นนะข้างล่างอีกทีหนึ่ง อือฮึ มา เรามาดู คำทำนายของคนที่เลือกกองที่หนึ่งก็คือพี่เรนโงคุกันดีกว่า ปิ้งปิ้ง เดี๋ยวมาดูไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราบ้าง สิ่งที่คุณควรทำต่อจากนี้ ได้แก่เรื่องอะไร มี Nine of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Three of Pentacles ค่ะ Eight of Pentacles อะทำไมกองนี้มีแต่เงิน <laughs> แล้วเดี๋ยวอีกใบหนึ่งอ่า โอเคค่ะ Ten of Swords ค่ะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมักจะแบบมีระเบียบมีแบบแผน เป็นคนที่มีสติปัญญา ทำอะไรทำจริง หนักแน่นในสิ่งที่ทำ เพื่อให้สิ่งที่คุณมุ่งหวังนั้นสำเร็จให้ได้อะค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรก็แบบส่วนใหญ่มักจะแบบราบรื่นสำเร็จ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วก็มักจะมีโอกาสดีๆเข้ามา ให้เราได้เลือกเพื่อแบบ เอาไปต่อยอดไปสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอะค่ะ แต่ว่าให้ระวังเรื่องที่ว่าบางทีอะตัวคุณอะมักจะเผลอให้ความสำคัญกับพวกวัตถุหรือเงินทอง ส่วนบางทีล่ะ คุณก็อาจจะลืมนึกไปว่าเออมันในชีวิตมันยังมีสิ่งอื่นๆในโลกนี้นะ ที่มันมีความสำคัญอะไม่น้อยไปกว่าเรื่องเหล่านี้ค่ะ เช่นการเอาใจใส่คนในครอบครัว การหาความสงบสุขในจิตใจที่เกิดขึ้นจากความไม่ยึดติดพวกแบบสิ่งพวกเงินเงินทองทองพวกวัตถุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้คุณกำลังจะมีการร่วมมือการพูดคุยหารือ การวางแผนทำอะไรร่วมกันกับคนอื่น หรืออาจจะเป็นกับเพื่อนกับที่คนในกับคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงมาสู่ชีวิตของคุณ บางคนก็จะมีการเริ่มทำธุรกิจเล็กๆอะค่ะ เพื่อให้มันมีการพัฒนาต่อยอดไปต่อไปอีกในอนาคต คือเหมือนแบบพยายามที่จะสร้างโอกาสสร้างความมั่นคงต่างๆ ให้กับชีวิตของคุณเอง ให้มันมีความแบบเจริญงอกงามมีความดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ หนึ่งมองว่าคุณน่ะต้องการให้ชีวิตของคุณน่ะ ของคนที่กองที่หนึ่งเนี่ยนะ มีความสุข คุณต้องการความสุข ต้องการความสมบูรณ์ ต้องการความมั่นคง ต้องการความปลอดภัย คุณคาดหวังในสิ่งที่คุณทำแบบค่อนข้างมากอะ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่คุณลงแรง สิ่งที่คุณลงทุนอะ คุณแบบหวังมากเลยว่ามันจะต้องแบบมีผลตอบแทนกลับมาอย่างคุ้มค่า ต้องมีความเจริญก้าวหน้านะ ทั้งในเรื่องการงานการเรียน มีความมั่นคงในการเงินเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็คือเหมือนกับเป็นคนทำอะไรแล้วก็แบบ ไม่ได้แบบโอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องหวัง ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเงี้ย ไม่ใช่อะค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบมองถึงอนาคตอันไกลอะค่ะ ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมา ผลตอบแทนที่จะได้กำไรที่จะเกิดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคิดคำนวณอยู่ในหัวตลอดเวลา สิ่งที่คุณควรทำต่อจากเนี้ย หนึ่งมองว่าคนกองนี้นะคะ ในความสำเร็จความราบรื่นเนี่ย มันเหมือนมีบางอย่างที่มันเป็นปมที่มันแบบอาจจะยังค้างคาอยู่ข้างในใจของคุณอะมัน อาจจะเป็นเรื่องแบบ ความล้มเหลว หรือว่าประสบการณ์ที่คุณอาจจะเคยผิดพลาดมา แล้วมันก็ยังทำให้คุณอะรู้สึกแบบคิดมาก รู้สึกเจ็บ รู้สึกว่าเออ มัน มัน มันเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้คุณอะไม่สามารถที่จะแบบ รู้สึกเติมเต็ม หรือว่ารู้สึกว่าเออเราคอมพลีทได้เต็ม เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ทั้งๆที่ความจริงอะไอสิ่งความผิดพลาดทั้งหลายเหล่านี้มันควรจะจบไปได้แล้วอะคุณควรจะต้องปลดปล่อยระวังมันลงไปอะแทนที่คุณจะแบบมัวแต่แบกมันไว้กับตัวเนาะเพราะว่าอนาคตข้างหน้าที่สดใสอะอย่างที่คุณกำลังต้องการเพื่อให้มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันรอคุณอยู่อะ แต่ว่าถ้าคุณเอาแต่แบกแบกแบกมันไปอะมันก็ไม่สามารถให้ทำให้เราอะก้าวไปได้รวดเร็วอย่างที่ใจเราต้องการไง แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้หนึ่งอยากให้คนที่เลือกกองที่หนึ่งอะค่ะหาเวลาแบบไปทำบุญทำทานปล่อยชีวิตสัตว์หรือว่าช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากกว่าเพราะว่าผลบุญพวกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเดียวอย่างแรกไม่อย่างเดียวขอโทษค่ะอย่างแรกอ่ะมันคือมันทำให้เราสบายใจอะเนาะพอเราสบายใจอ่ะมันก็จะ ทำให้เรามีพลังงานดีๆแล้วมันก็จะแบบทำให้เราเกิดสติปัญญา อาจจะทำให้เรามองเห็นคำตอบ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆอ่ะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันติดอยู่มันค้างอยู่มันผ่านไปไม่ได้สักทีอ่ะไอ้ปัญหาต่างๆเหล่านี้มันทุเลาไปได้มันเบาบางไปได้อ่ะหรือว่ามันอาจจะดีขึ้นได้บ้างอย่างน้อยๆอ่ะเนาะก็คืออย่างน้อยที่สุดที่เราจะได้จากการที่ไปช่วยเหลือคนอื่นหรือทำบุญทำทานอ่ะ ก็คือความสบายใจแล้วก็ การมีสติที่มากขึ้นก็ถ้ามีเวลานะคะอย่าลืมไปทำบุญกันบ้าง สำหรับคนกองที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ ออราเคิลกันดีกว่า My home is my castle ค่ะ Keys on trees โช น้องช้างอยู่บนหอคอย แล้วก็ Air and Water Dragon นะคะ Help you to connect to higher frequency Tap your intuition develop your physical ability be open to enlightenment express your inner song โอเค สำหรับ คำแนะนำที่ไพ่ให้มาหนึ่งมองว่า ทุกประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะคะไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายทุกความล้มเหลวแล้วก็ความสำเร็จอะมันจะช่วยทำให้คุณอะได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นอะอย่ามัวแต่ไปกังวลหรือว่าไปโฟกัสกับสิ่งที่เราเคยผิดพลาดหรือว่าเคยพลั้งมาเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราอะจะสามารถจัดการชีวิตของเราให้เป็นอย่างที่เราต้องการดีที่สุดณปัจจุบันนี้ค่ะ ขอเพียงแค่ตัวของคุณนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณจะสามารถจัดการกับทุกปัญหาที่เข้ามาได้เชื่อมั่นว่าคุณอะ มีความคิดสร้างสรรค์นะเป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองเป็นคนที่มีเซนส์ อ๋อขอโทษค่ะคือคุณอะเป็นคนที่แบบ มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีอะบางคนอาจจะแบบมีความสนใจในเรื่องของความลึกลับ ในเรื่องพวกแบบตาที่สามอะไรเงี้ย third eye เพราะฉะนั้นอ่ะไพ่ก็เลยแบบบอกว่าเอออยากให้คุณอ่ะเชื่อใน intuition นะหรือว่าเสียงภายในที่บางครั้งอ่ะมันก็ส่งสัญญาณอ่ะว่าสิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่เจอนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่ใช่หรือไม่ใช่อ่ะก็ปล่อยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมันนำทางคุณไปหาความสำเร็จที่กำลังรอคุณอยู่ในเส้นทางข้างหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งเลยค่ะขอให้มีวันเวลาและช่วงเวลาที่ดี มีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะโอเคค่ะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของคนที่เลือกกองที่สองต่อเนาะ อ๋อลืมสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe และขอบคุณทุกการติดตามและที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันค่ะ <laughs> ต่อมาคนที่เลือกกองที่สองนะคะก็คือน้อง อิโนสุเกะค่ะเราเลือกกองนี้เราชอบน้องอิโนสุเกะมาก <laughs> โอเค เรามาดูกัน คำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง ขอดูไพ่ออราเคิลเอ้ยไพ่ ทาโร่ก่อนเนาะ The Hangman ค่ะ Queen of Wands ค่ะ Eight of Pentacles แล้วใบสุดท้ายก็ Death ค่ะ อืม น่าสนใจ อ่ะสำหรับ คนที่เลือกกองที่สองนะคะหนึ่งมองว่า คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนแปลง เป็นสภาวะ ที่แบบเหมือนชีวิตของคุณมันแบบกำลังหยุดนิ่งอ่ะมันไม่สามารถทำอะไรได้อย่างใจอ่ะเป็นช่วงที่คุณ ต้องใช้ความอดทนต้องรอคอยกับสิ่งที่เป็นอยู่หรือว่าสถานการณ์ที่เรากำลังเจออยู่เนี่ย ในปัจจุบันอ่ะให้มันแบบผ่านพ้นไปแล้วมันจะได้ดีขึ้นในอนาคตอะค่ะเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะคะที่เรากำลังอดทนอะเพราะว่ามันอาจจะเป็นการสะสมความรู้สะสมประสบการณ์อะแล้วมันจะส่งผลให้มีการงอกเงยมีการพัฒนามีการเติบโตไปเรื่อยๆในชีวิตของเราอะค่ะมันเป็นการพัฒนาความรู้ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะให้มันแบบมีการเพิ่มมากขึ้นรีบขึ้นยิ่งขึ้น ขอโทษค่ะลิ้นพันกัน ให้มันเพิ่มมากแบบยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งอะซึ่งมันก็ต้องอาศัยแบบความอดทนเนาะแรงใจแรงกายแล้วก็เวลาค่ะในการแบบฝึกฝนเพื่อพุ่มพูเพื่อเพิ่มพูนเพื่อเก็บเกี่ยวการเรียนรู้และก็ประสบการณ์ความผิดพลาดต่างๆเนี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการพักชั่วคราวอะนะเป็นการพักที่แบบ เหมือนคุยกับตัวเองตั้งคำถามกับตัวเองอะถึงเป้าหมายของชีวิตของเราอะ เพื่อที่จะแบบมีการปรับมุมมองเก่าๆทิ้งความเชื่อลบๆหรือความเชื่อที่มันแบบเก่าๆเดิมๆทิ้งไป แล้วมันก็จะทำให้เราอ่ะมีการตระหนักรู้อะไรบางอย่างขึ้นมาค่ะเกิดมุมมองใหม่ๆที่ทำแบบให้เราแบบหลุดพ้นจากสิ่งที่ทำให้เราอ่ะสตั๊กเกอร์อยู่ที่ไม่สามารถแบบหลุดออกไปได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เรากล้าที่จะแบบไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ ตัวคุณเป็นคนที่แบบเป็นคนมีพลังความคิดความสร้างสรรค์มีพลังความจินตนาการไอเดียแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอ อ๋อใช่ใช่ก็คือมี passion เนาะมีความมุ่งมั่นกับสิ่งที่ตัวเองทำบ้างงานเป็นคนที่มีไฟในการทำงานสูงมากๆคุณชอบการผจญภัย ชอบความตื่นเต้นเร้าใจและรอบตัวชอบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา ชอบในการคบค้าสมาคม ซึ่ง ปัญหาที่จะเกิดนั้นส่วนใหญ่ก็จะมาจากพวกความมั่นใจในตัวของคุณเองที่บางทีมีมากเกินไปแล้วก็มาคิดว่า ตัวเองอะสามารถจัดการสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างอย่างที่แบบตัวเองคิดอะนะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีแล้วมันจะมีความแบบมั่นใจว่าเฮ้ยเราตรงเนี้ยอันนี้เราก็ทำได้อันนี้เราก็ทำได้เลยมองว่าตัวเองอะมีความสามารถมากกว่าคนอื่นๆทั้งที่จริงๆก็คือคนอื่นๆเขาก็อาจจะทำได้เหมือนกันมันก็เลยทำให้เราอะอาจจะมีการประมาทกับคนรอบข้างหรือว่า มีการไปกระทบกระทั่งแล้วก็ทำให้เราสร้างศัตรูโดยที่แบบไม่รู้ตัวทั้งทั้งที่ความจริงอะตัวคุณอะไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากแบบเฮ้ยเราอยากทำงานชิ้นที่เราได้รับมอบหมายมาให้มันดีให้มันสำเร็จให้มันลุล่วงให้มัน perfect เงี้ยแต่แบบ อาจจะลืมสนใจคนรอบข้างไปหน่อย ประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ก็คือ คุณอาจต้องการให้ชีวิตของคุณมีการเริ่มต้นใหม่มีเส้นทางการผจญภัยมี direction ใหม่ๆเกิดขึ้นเพื่อที่มันจะ นำโอกาสดีๆนำความมั่นคงในชีวิตอะค่ะหรือว่าแบบ ความมั่นคงในจิตใจอะมาให้ตัวของคุณคุณอยากจะเริ่มวางแผนการที่จะแบบทำอะไรดีๆให้กับชีวิตของตัวเองอะเนาะเพื่อแบบมันจะได้แบบมีโอกาสใหม่ๆที่ทำให้เราสามารถพัฒนาให้เกิดเป็นรูปธรรมเป็นสิ่งที่แบบเราสามารถจับต้องได้บางคนอาจจะมีการแบบเก็งกำไรมีการแบบซื้อบ้านซื้อที่ดินเพื่อจะเอาไปปล่อยต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีการลงทุน ซื้อกองทุนซื้อประกันคือเป็นการลงทุนเพื่อที่จะแบบสร้างกำไรหรือว่าให้ได้ให้ได้เงินมาเพื่อในอนาคตในวันข้างหน้า หรือ อีกนัยหนึ่งก็คือบางคนก็อาจจะกำลังรอการช่วยเหลือและ support นะคะ จากพวกแบบทางด้านการเงินนะคะ จากสถาบันการเงินหรือว่าคนรอบข้างอยู่ว่าแบบเออ ถ้าเราได้เงินก้อนนี้มานะเราก็จะมาลงทำลงทุนในธุรกิจของเราได้ผ่านหรือว่าการกู้การอะไรอย่างเงี้ยค่ะการเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะกำลังรอสิ่งเหล่านี้อยู่ สิ่งที่คุณควรทำต่อจากเนี้ย หนึ่งมองว่าคนกองนี้นะมันจะคล้ายๆคนกองที่หนึ่งอะค่ะ ตรงที่ว่าแบบมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการแบบทิ้งรูปแบบการดำเนินชีวิตเดิมๆอะการที่จะแบบปลดปล่อยสถานการณ์และความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถ ที่มันไม่ได้ตอบสนอง ต่อเป้าหมายของเราอีกต่อไปได้อะ เพราะว่าไพ่มันก็บอกเหมือนกับว่าการที่เราแบบยึดติดกับสิ่งเก่าๆอะมันก็จะไม่สามารถทำให้เราอะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้เหมือนที่เราแบบถ้าเรามัวแต่ถือของอยู่เต็มสองมือเนาะแล้วมีคนยื่นของมาใหม่อะเราจะยังไงอะถ้าเราไม่ปล่อยหรือไม่วางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น การยึดติดกับสิ่งเก่าๆอะมันไม่สามารถทำให้เรารับสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้ก็เลยไพ่ก็อยากบอกว่าเอออย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาทดสอบคุณเพราะบททดสอบต่างๆเหล่านี้มันจะช่วยทำให้คุณเป็นคนที่คุณอยากเป็นมากกว่าที่คุณเคยคิดว่าจะทำได้ ส่วนเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง มีอีวานะคะ พูดเร็วไปไหม <laughs> วันนี้แบบรู้สึกตัวเอง hyper มาก hyper แปลกๆ Standard ค่ะ แล้วก็ Green Gold Dragon from Sirius นี่น้องมังกร สีเขียวทอง Brings universal knowledge to your spiritual pathway. Learn about spiritual technology. Be a transmitter of sacred knowledge. อืม โอเค สำหรับคนกองที่สองนะ คุณอาจจะต้องแบบระวังคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะที่แบบภายนอกเขาอาจจะแบบดูดีดูน่าเชื่อถือ เป็นคนที่แบบ ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะภายนอกมันดูแบบดูดีหมดเลยอะเขาพยายามที่จะเข้ามาคุยมาตีสนิทมาทำตัวเป็นแบบผู้รู้พยายามมาให้คำปรึกษาหารือแบบเอ้ยมาให้คำปรึกษากับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ข้างใน ของคนคนนั้นนะคะเขาอาจจะไม่ได้หวังดีหรือว่าบริสุทธิ์ใจกับตัวของเราอะอย่างที่เราเห็นอะ คือเขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือมาหลอกใช้มาหลอกเอาข้อมูลบางอย่างกับเราทำให้เราต้องแบบ แล้วเหมือนพอเรามารู้ทีหลังอะหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันแบบปิ้งแล้วเราก็ เราก็ต้องแบบเราก็จะเกิดความเสียใจเสียความรู้สึกอะค่ะทำให้เราเกิดการตัดสินใจบางอย่างที่มันผิดพลาดเสียเวลาเกิดขึ้น ในเส้นทางที่แบบเราควรจะแบบเดินไปอย่างเช่นแบบอ่ะเดินไป สิบเมตรเนี้ยมันควรจะต้องถึงแล้วอะเขาก็ดันพาเราอ้อมไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไพ่ก็อยากบอกให้รู้ว่าเออมันไม่เป็นไรหรอกนะสำหรับคนที่แบบเจอคนประเภทนี้เข้ามาแล้วก็เกิดขึ้นไปแล้ว หรือว่า ยังไม่เกิดถ้ายังไม่เกิดก็ให้ระวังนะคะแต่ถ้าเกิดไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะก็ มันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าในชีวิตเราครั้งหนึ่งเนาะมันก็ต้องมีการเสียรู้หรือมองคุณพลาดไปบ้างก็อย่ามัวแต่โทษตัวเองหรือว่าไปกดดันตัวเองในความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราควรทำก็คือยอมรับและก็เริ่มต้นใหม่การเดินทางมันไม่มีวันจบสิ้นนะคะตราบใดที่ตัวของคุณยังมีลมหายใจแล้วว่าในทุกเส้นทางเดินของชีวิตคุณนะคะ คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียวนะเพราะว่าคุณอะมี ดี วาย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยนำทางคุณอยู่เสมอ ให้ลองสำหรับคนที่เลือกกองที่สองค่ะลองสังเกตดูว่าเวลาที่คุณรู้สึกแบบ สับสนมืดมนหรือว่าแบบหาทางออกไม่เจอเงี้ยคุณอาจจะเคยแบบอธิษฐานจิตหรือว่าขอคำตอบบางอย่างจากคนที่คุณเคารพนับถือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากคนที่ดูแลคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเมื่อเวลาผ่านไปสักพักหรือว่า อะไรสักอย่างอ่ะคุณจะมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างหรือมีคำตอบบางอย่างที่มันจะทำให้คุณสัมผัสได้ว่าเฮ้ยเออสถานการณ์เนี้ยหรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหาอ่ะที่มันเป็นอุปสรรคมันมีการคลี่คลายไปในทางที่ดีอ่ะเราได้รับคำตอบที่เราแบบ มืดแปดด้านอยู่ๆแบบมันก็ปิ๊งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่ายังไงคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณมีคนที่คอยดูแลคุณอยู่เคียงข้าง เสมอนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่เลือกกองที่สองค่ะฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามที่เข้ามาฟังมาเป็นเพื่อนกันขอให้ มีช่วงเวลาที่ดีแล้วก็เป็นวันที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูกองที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามก็คือน้องคานา โอ จัง นี่นะคะ มาดูกันว่า ไพ่อยากบอกอะไรบ้าง เราควรทำอะไร ไพ่ทาโร่ของคนที่เลือกกองที่สาม Tower ค่ะ Page of Wands ค่ะ Five of Cups ค่ะ อืม แล้วก็ Judgment ค่ะ อ่า สำหรับคน ที่เลือกกองที่สามนะคะ คุณเป็นคนที่แบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง เวลามองเห็น ขนบธรรมเนียมหรือความเชื่อแบบเก่าๆอ่ะ คุณมักจะรู้สึกแบบอึดอัด รู้สึกแบบต้องการที่จะเข้าไปจัดการไปปฏิรูปให้มันเป็นสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ ตรงไปตรงมากล้าวิพากษ์วิจารณ์ กับในสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ถูกต้องในความคิดคุณนะนะ จนบางครั้งอ่ะมันก็ทำให้เกิดเรื่องเกิดการทะเลาะเกิดการไม่เข้าใจ และมักจะเจออุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ เช่นแบบ แผนการที่วางไว้ ก็มักจะต้องมีการล้มเลิกไปหรือว่า แผนที่วางไว้ไม่มีแบบมันไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระวังพวกนิสัยที่แบบหุนหันพลันแล่นใจร้อน ทำอะไรแบบใช้อารมณ์โมโหง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังอ่ะ แบบเหมือนอยากจะทำอะไรก็ทำเลย สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเกิดปัญหาเข้ามาได้ แล้วก็ให้ระวังแบบเหมือนเรา ด้วยความที่เราเป็นคนทำอะไรแบบรวดเร็วอ่ะเนาะ มันก็บางทีทำให้เราอ่ะ เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่า กว่าคนอื่นๆนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีการ เริ่มพัฒนา มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่มันแบบเป็นแรงผลักดัน มันเป็นแรงบันดาลใจอ่ะ ที่แบบช่วยท้าทาย ตัวเรามากขึ้นอ่ะ และเราเองก็พร้อมที่จะแบบลุยไปข้างหน้าเพื่อไปถึงในสิ่งที่เรามุ่งหวังตั้งใจไว้ คุณจะมีพลังในตัวเองอย่างแบบล้นเหลือเลย มีความไฮเปอร์ ไม่ค่อยอยากจะอยู่เฉยๆ มีความคิดสร้างสรรค์ อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่ อยากจะเรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆรอบตัว ที่มันแบบสร้างความสนุกตื่นเต้น คือเห็นอะไรเข้ามาก็แบบอยากรู้อยากไปแบบลองมากมายเต็มไปหมดอะค่ะ ซึ่ง ไอ้ที่มันแบบอยากทำมากไปหมดเนี่ย มันก็เลยไพ่ก็เลยบอกว่าให้ระวังมันจะแบบรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมันก็ทำให้เราแบบ ทำอะไรไม่สุดอะเหมือนกำลังทำทำอันนี้อยู่ อ้าวเบื่อแล้วไปทำอีกอย่างหนึ่งแทน ทำทำอีกอย่างหนึ่ง อ้าวเบื่ออีกแล้วงั้นก็ทำอีกอย่างนู้นแทน เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะทำให้เรามีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วก็ทำอะไรแบบไม่สำเร็จสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระวังตรงเนี้ย เพราะเราอ่ะจะแบบไม่ค่อยมีความหนักแน่นมั่นคงตรงนี้สักเท่าไหร่ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ตอนนี้หนึ่งมองว่าเหมือนคุณ ต้องการเวลาในการปลดล็อกความเศร้าความเสียใจการสูญเสียในสิ่งที่ ที่มันผ่านไปแล้วอ่ะมันเหมือนที่ผ่านมาคุณอาจจะยังทำใจไม่ได้ที่จะยอมรับในสิ่งที่คุณเนี่ยได้สูญเสียมันไปอะนะทำให้คุณอะ ไม่สามารถเปิดใจที่จะแบบเดินหน้าต่อไปหรือว่าเปิดใจที่จะรับสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณมากมายแค่ไหนก็ตามอะซึ่ง ไพ่ก็อยากให้คุณเหมือนกับว่าเออสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นแล้วอะก็พอขอให้มันผ่านไปเถอะอย่าไปแบบ ยึดติดไปฟูมฟายไปแบบ เพ่งมองกับสิ่งที่เราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรกับมันได้อีกแล้วเลย สิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้คือคุณต้องกลับมาโฟกัสในสิ่งที่คุณน่ะยังมีอยู่ยังเหลืออยู่และยังสามารถจัดการและทำมันได้อยู่อะค่ะ สิ่งที่คุณควรทำต่อจากนี้นะ คุณน่ะควรจะ หาเวลาพูดคุยกับตัวเอง เพื่อที่จะแบบทบทวนเคลียร์ความสับสนเคลียร์สิ่งที่แบบมันสะสมอยู่ในใจอะถามตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้ มันตรงกับเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่าแล้วอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ใช่อะค่ะก็ทิ้งมันไปเพื่อที่จะแบบจะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆอะว่าเออ เราจะเดินต่อไปยังทิศทางไหนต่อเพราะการที่เราแบบไม่กล้าทิ้งไม่กล้าทำแล้วก็เอาแต่ผัดวันเอาแต่หนีเนี่ย ความจริงที่เราต้องเผชิญอะมันทำให้เราบางทีก็แบบไม่ได้ฟังเสียงในตัวเองอะเนาะ ว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่มันดีหรือไม่ดีต่อตัวเราเราต้องการที่จะแบบทำอันนี้หรือเปล่าแล้วมันก็ส่งผลทำให้เราต้องฝืนใจทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำแล้วก็ส่งผลให้เจอปัญหาต่างๆเจอเรื่องราวเดิมๆวนลูปไปไม่สิ้นสุดครั้งเราครั้งเราเหมือนเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ผ่านปมตรงนี้สักทีวะทำไมเราแบบไม่หลุดจากตรงนี้สักทีอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จงปล่อยอดีตให้มันผ่านไปอ่ะแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างสดใส เลิกโทษแล้วก็ตัดสินคนอื่นได้แล้วหันมารับผิดชอบชีวิตของตัวคุณเองให้ดีเพื่อที่คุณอ่ะจะได้แบบเปลี่ยนชีวิตตัวเองอะเนาะสร้างสรรค์ชีวิตตัวของเราให้มันดีขึ้นให้เป็นไปอย่างที่ใจต้องการได้ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลกันนะคะ Touch the Sky อุ้ยขอโทษค่ะ The Observer ค่ะ Orange Dragon ค่ะ น้องน่ารักเนอะ สีส้ม Bring so family and community together space belonging warm and oneness bring people everywhere together อืม สำหรับคำแนะนำที่ไพ่อยากบอกนะคะคุณ อาจจะแบบอยู่ในช่วงกำลังแยกตัวเองออกมาจากผู้คนสังคมคนรอบข้าง เพราะอาจจะคิดว่าเออ ไม่มีใครเข้าใจตัวคุณหรือเปล่าหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ เราอยากหนีจากความวุ่นวายความสับสนจากโลกความความจริงที่เรากำลังเจออยู่จากคนรอบข้างที่เรารู้สึกว่า มันสร้างความแบบ ความวุ่นวายให้เราอะ เราเลยรู้สึกว่าเออมันเป็นช่วงที่เราอยากอยู่สงบสงบจมอยู่กับความคิดของตัวเองมีความสุขกับในโลกจินตนาการโลกความฝันของเราอะ หรือบางคนอาจจะเป็นฟีลเหมือนแบบยังปิดใจไม่กล้าที่จะเปิดรับใครเข้ามา แต่ว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะไพ่บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละ เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่คุณได้ใช้เวลาอย่างที่หนึ่งแนะนำไปอันเนี้ยเนาะได้ใช้เวลาในการพูดคุยในการทบทวนอะแล้วคุณมีความชัดเจนกับตัวเองได้แล้วอะ คุณก็จะเกิดการตระหนักรู้ถึงคำตอบว่าเออคุณอาจจะทำอะไรต่อไป และเมื่อคุณน่ะสามารถที่จะแบบพาตัวเองก้าวเดินออกมาจากจุดเดิม คุณกล้าที่จะเริ่มเปิดใจยอมรับกับผลน่ะที่เกิดขึ้นจากทุกการกระทำของตัวเองอ่ะคุณก็จะแบบเหมือนมันมีการตื่นขึ้นอ่ะเหมือนเราได้เกิดเป็นคนใหม่อ่ะชีวิตของคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีความก้าวหน้าแล้วก็มี แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างใจอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เลือกกองที่สามเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามา ฟังกันฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอให้ เป็นวันที่ดีและมีช่วงเวลาดีๆเข้ามาค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย